สวัสดีครับเพื่อนๆผม NaiUndead นะครับ วันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Ragnarok Online by Gravity นะครับ ในคลิปนี้เราจะมา review คทา Noble Cross นะครับ แล้วก็คทา Grand Cross ที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นคทา Turn Undead ก็ได้ เป็นอาวุธคู่ใจอันนึงเลยที่พี่เดชแนะนำว่าเหมาะกับพระสายบู๊นะครับ Priest บู Archbishop บูก็ได้ ที่เราจะไปต่อสู้กับ Undead ได้ดี ทีนี้ก่อนที่จะเข้าถึงตัว review ขอพูดถึงที่มาสักนิดหนึ่งฮะ เรียกว่าตั้งแต่ที่พี่เดชเล่นเป็น Priest บูมาสมัยที่ยังไม่มีคลาส3เนี่ย จะมีรูปอยู่รูปหนึ่งที่เราเห็นอยู่บ่อยๆ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราก็คือรูปนี้ รูป Priest ถือคทาอันนี้นะครับ สังเกตว่าตัวอาวุธที่อยู่ในมือเขาเนี่ย เราก็ลองไปหาดูครับว่าไอ้อาวุธชิ้นนี้มันมีในเกมหรือเปล่า แล้วมันคืออะไรกันแน่ จนไปเจอข้อมูลครับถึงอาวุธตัวนี้ ในสมัยนั้นเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะครับ ที่ชื่อว่า Grand Cross เป็นกางเขนแบบนี้ดูคล้ายสุดแล้วถึงมันจะไม่เหมือนเป๊ะก็ตามนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติธาตุศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะได้มาใช้ แต่ตั้งแต่ยุคที่พี่เดชเล่นน่าจะตั้งแต่ Asia Soft หรือ EXE เนี่ยก็ไม่เคยได้สัมผัสเลยนะครับ ได้มาลองใช้จริงๆเนี่ยในสมัยยุค Gravity นี้เองนะครับ แต่ต้องบอกว่า Grand Cross เนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่สุด เพราะมันยังมีคทารุ่นพี่ของมันอีกอันหนึ่งที่จะมีความสามารถสูงขึ้นไปอีก ที่เรียกว่า Noble Cross และนั่นก็คือที่มาของวันนี้นั่นแหละนะครับ ที่เราจะมาแนะนำ review คทาทั้ง 2 ชนิดกัน พี่เดชก็ทำรูปนี้มาเพื่อที่จะมาอธิบายให้ชัดเจนนะครับ เปรียบเทียบกันให้ดูเลย อาวุธ 2 ชิ้นนี้เป็นอาวุธประเภทเมส ซึ่งจะเรียกว่ากระบองก็ได้หรือว่าคทาก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ พี่เดชชอบเรียกว่าคทามากกว่านะ ดูเท่ดี <laughs> ตัว Grand Cross เนี่ย คนที่จะใช้ได้ก็คือตั้งแต่ Acolyte เลย เลเวล 40 ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว แต่ Noble Cross เนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องเป็น High Class เลเวล 40 เหมือนกัน แล้วก็มีคุณสมบัติเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่นะครับ พลังโจมตีของ Grand Cross เนี่ยจะแค่ 140 แต่ Noble Cross เนี่ยจะ 195 ก็จะสังเกตเห็นว่า Noble Cross เนี่ยมันคือความสามารถที่สูงขึ้น แล้วก็สำคัญมาก ๆ ที่วงแดงไว้ครับ Grand Cross เนี่ยมันไม่มี Mat Attack นะ ก็คือไม่มีพลังโจมตีเวท อันนี้จะเป็นพลังโจมตีกายภาพปกติ แต่ Noble Cross เนี่ยนอกจากมีพลังโจมตีปกติ 195 ยังแถม Mat Attack มาอีก 150 ดังนั้นมันก็ช่วยให้การโจมตีเวทต่างๆเนี่ยของคนที่ถือคทา Noble ก็จะแรงขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือดีมากๆ อันนี้คุณสมบัติพื้นฐานนะครับ Grand Cross เนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นไม่มีสล็อตแล้วก็มีสล็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงที่มาและวิธีการทำอะไรต่างๆ อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Noble Cross เนี่ยพอเราทำผลิตมันออกมามันก็จะมีสล็อตหนึ่งแบบนี้ ทีนี้มาดูคุณสมบัติตัวความพิเศษของอาวุธทั้ง 2 ชิ้น ก็คือเกี่ยวกับความสามารถของมันนะครับ จะมีเรื่องของการฟื้น SP ซึ่งอันนี้จึงเหมาะกับสายบู๊นะครับ หรือว่า Priest บู๊หรือ Archbishop บู๊มากๆ เพราะว่าเราสายบู๊เนี่ยอาจจะอัพ INT น้อย แล้วก็มี SP น้อย ในทุกๆ ครั้งที่โจมตีศัตรู Undead ก็จะได้ SP 1 อันนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือต้องตีระยะประชิด ก็คือใช้ไอ้เนี่ยแหละทุบๆนะครับ ก็ตี Undead ก็ได้ฟื้นมาทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ซึ่งจะตรงข้ามกับอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่เราอาจจะเคยใช้คือพวก Mighty Staff ที่แบบเวลาใช้แล้วมันแรงแต่มันจะดูด SP อันนี้จะได้ SP กลับมา อันนี้ดีนะครับ เมื่อเรากำจัด Undead ได้ด้วยการโจมตีระยะประชิดทางกายภาพ ก็จะได้ SP คืนมา 3 แต่ถ้าเป็น Noble Cross เนี่ยจะได้ SP คืนมาสูงกว่าก็คือ 12 แต่ตัวที่เด็ดที่สุดของมันที่เรา สนใจมากๆ คือเกี่ยวกับสกิล Turn Undead นะครับ ซึ่งสกิล Turn Undead เนี่ยพี่เดชยกมาให้ดูข้างขวา เป็นสกิลของ Priest ที่ช่วยให้เราสามารถจัดการศัตรูที่เป็นประเภทผีดิบได้ไม่ว่าจะเลือดเยอะแค่ไหน ถ้า turn ติดแล้วก็คือศัตรูก็จะตายเลย นะครับ โดยสกิล Turn Undead เนี่ยมันจะมีหลายระดับเลเวลกันไปนะครับ โอกาสติดคือเรียกว่า turn ติดก็คือมอนจะตายเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้100%สูงสุดอยู่ที่ 70%เดี๋ยวพี่เดชจะอธิบายสกิล Turn Undead อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Grand Cross เนี่ย มีโอกาส 10%ต่อทุกๆ ครั้งที่เราทุบนะครับ ทุบทีนึงก็มีลุ้นว่า 10%ว่าจะติด เหมือนเป็น autospell นะครับ ก็คือสกิล Turn Undead หรือเปล่า ถ้าติดจะได้เลเวล 3 ในขณะที่ Noble Cross เนี่ยทุกๆ ครั้งที่ทุบ ก็จะมีโอกาสสูงกว่า ก็คือมีโอกาสถึง 20%ในการที่จะติดสกิล Turn Undead แล้วติดเลเวลสูงกว่าด้วยคือเลเวล 6 ตัวนี้แหละคือความเด็ดของมันนะครับ โอกาสติดก็มากกว่าเลเวลก็สูงกว่า ทีนี้สมมุติว่าติดแล้วสกิล Turn Undead ถูกร่ายออกมาไปยัง monster ที่เป็นประเภท Undead มาดูกันครับว่า ถ้าสกิล Turn Undead ทำการ turn ได้ติด monster ตัวนั้นมีโอกาสที่จะตายทันที แต่ถ้า turn ไม่ติดมันจะกลายเป็น damage ก็คือจะมีสูตรคำนวณ damage อีก พี่เดชขออนุญาตไม่พูดเรื่องของ damage นะครับ มาดูกันว่าโอกาส turn ติดเนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้าสกิลเลเวล3กับเลเวล6จะมีโอกาส turn ติดพื้นฐานที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับเลเวล3มีแค่ 6% เลเวล6มี 12 แต่ไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะว่าโอกาสติด turn undead ยังขึ้นกับเลเวลของตัวละครเรา ยิ่งตัวละครเราเลเวลสูง ก็ยิ่งมีโอกาสติดสูง ค่า INT ของเรา ค่า luck ของเรา และสัดส่วนเลือดของ monster ที่เหลืออยู่ หมายความว่าถ้า monster ตัวนั้นน่ะเลือดเต็ม100เลย โอกาสติดก็จะน้อยกว่า monster เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง เราทุบๆๆไปเรื่อยๆ จน monster เลือดน้อย โอกาสติดมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าติดสกิล turn ออกมา โดยที่โอกาสสูงสุดเนี่ยไม่ว่าปัจจัยทุกอย่างจะดีแค่ไหนก็จะไม่เกิน 70% ดังนั้นลักษณะการใช้งานก็คือเราใช้กระบองหรือคทานี้นะครับ แล้วก็ทุบๆๆๆไปลุ้นให้มันติดสกิล turn undead เมื่อเราไปโจมตีศัตรูประเภท undead นะ แล้วก็ลุ้นอีกทีว่า turn undead ที่ติดนั้นจะ turn ติดหรือไม่ มันจะเป็น 2 เด้งแบบนี้ ดังนั้นก็จะยิ่งเหมาะกับ Priest Boo นะครับที่มีการโจมตีรวดเร็ว เพราะว่ายิ่งเราตีเร็วอย่างเช่นเรามี ASPD 193 สมมุตินะครับ เร็วมาก ตีได้ 7 ครั้งต่อวินาที มันก็จะมีโอกาสติด turn บ่อยมากกิล turn undead เนี่ยพี่เดชเนี่ยจะอัพเสมอเลยนะครับ ก็คือบางครั้งเวลาเก็บเลเวลก็ไปเดินไล่สกิล turn ใส่พวก Dark Priest ที่มันเลือดเยอะตีช้ากว่าจะตาย ก็ใช้ turn เอาก็เก็บเลเวลกับมัน แต่พอมันมาอยู่ในอาวุธแบบนี้มันก็เลยยิ่งทำให้มันง่ายขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาร่าย แล้วก็เป็น autospell ใช้ได้ตีตีตีไปก็มีลุ้นที่จะติด turn ปุ๊บ monster บางทีเลือดเยอะ ถ้าตีอย่างเดียวเนี่ยตีนาน แต่ turn ติดปุ๊บจบเลยอย่างเช่น Dark Priest ก็ดี หรือว่าตัวอย่างที่ดีน่าจะเป็น Ancient Mummy ที่เราจะต้องทำ quest สำหรับตัวละครที่เลเวลเราสูงๆ ใช่ไหมครับ ก็ตัวนี้เลือดเยอะ แต่ถ้า turn ติดนี่คือจบก็เร็วมากนะครับ ประมาณนี้มาดูกันว่าแล้วจะหาเจ้าอุปกรณ์นี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ตัว Grand Cross เนี่ยเป็นของที่ drop จาก monster ตัวบอสHigh Priest Margareta ที่เป็นบอสอยู่ใน Biolab มีโอกาส drop สูงอยู่นะครับ Grand Cross ปัจจุบันก็สามารถหาได้ในเมืองราคาไม่ได้แพงเราลองมาดูในตลาดกันดู Grand Cross search Grand C ก็เจอนะครับ นี่มาแล้วนะครับ Grand Cross จริงๆอ่ะเมื่อกี้นี้พี่เดชมา search มันจะมีอันที่ไม่มีสล็อตก็คือ Grand Cross ธรรมดาแบบที่เราถืออยู่อันนี้นะครับ แบบนี้ไม่มีสล็อตเนี่ยราคามันไม่แพงนะ ที่เซิร์ฟ Chaos ที่พี่เดชอยู่ตอนนี้ก็จะประมาณ 4-5 แสนเมื่อกี้นี้มีคนดึงไปแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูเนี่ยในตลาดตอนนี้อันนี้มี Grand Cross ที่มีรูราคา 1M ถือว่าก็ถูกกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนแพงกว่านี้นะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยราคามันก็ไม่ได้สูงมาก แต่สังเกตเนี่ยถ้ามีคุณภาพบวก10 โอ้โห แล้วมีสล็อตด้วยราคา 70 ล้านเลยก็คือค่อนข้างแพง ดังนั้นก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้แนะนำให้ไปล่าบอสนะครับ ก็มาซื้อในตลาดเอาก็ได้ บางทีก็มีคนที่เจาะรูสำเร็จแล้ว จริง 1M เนี่ยถือว่าราคาใช้ได้อยู่นะครับ ไม่แพง ทีนี้เรื่องเจาะรูกับไม่เจาะรูเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าการที่เราจะทำคทา noble คทา noble นี่เป็นคทาที่เราไปผลิตผ่าน quest นะครับ ก็เราจะต้องมี Grand Cross ที่มีสล็อตก่อน ดังนั้น step จริงๆก็คือหา Grand Cross มาสมมุติไปตีมอนเองนะครับ ได้ drop มาเสร็จ เอามาเจาะรูนะครับ ซึ่งจะมี NPC เจาะรูเนี่ยอยู่ตามเมืองต่างๆ หลายเมือง ในพอนเทล่าก็จะมี 2 ตัว ตัวหนึ่งชื่อไซยเบลม ตัวหนึ่งชื่อ เลเบลม แต่ละตัวจะเจาะอาวุธอุปกรณ์ไม่เหมือนกัน อย่างตัว Grand Cross เนี่ย ถ้าจะเจาะจะต้องเจาะกับตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่าเลเบลมเนี่ย ในพอนเทล่านี่ก็จะอยู่ตรงประมาณด้านขวานี่ครับ หัวมุมตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับทางออกขวา เขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะต้องใช้เงินในการเจาะด้วย 1 ล้านเซนี แล้วก็มีโอกาสติดเนี่ยน่าจะประมาณแค่ 10% แล้วก็ใช้อริก้อน 5 ก้อน แล้วก็ใช้ steel ใช้เหล็กอีก 10 ก้อน ก็คือมีอุปกรณ์อะไรด้วย แล้วก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน แต่ประเด็นคือโอกาสติดมันน้อยมาก ก็คือมาเจาะนี่ก็แหกกันไป เยอะนะครับ กว่าจะได้สล็อตหนึ่ง พี่เดชมองว่าซื้อสำเร็จแบบที่เจาะสำเร็จมีเจาะรูมาแล้วเนี่ย น่าจะคุ้มกว่าแนะนำแบบนั้นนะครับ ก็ลองดูในตลาด ทีนี้พอเรามี Grand Cross ที่มีสล็อตแล้วมีรูนะ เราจะสามารถเอาไปทำ Noble Cross ได้ โดยการที่ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำ Noble Cross จริงๆ เรียกว่าไปแลกต้องมี Grand Cross Slot 1 ชิ้น แล้วก็มี Bloody Coin เหรียญอาบเลือด <laughs> ซึ่งเป็นไอเทมที่จะได้มาจาก Horror Toy Factory หรือว่าดันคริสต์มาสขั้นสูง ตัวเหรียญเนี่ย ก็ นอกจากจะไปล่ามอนเอง ก็ยังมีขายในเมืองด้วยเยอะแยะ เพราะว่ามีคนไปลงดันแล้วก็เอามาขายนะครับ ต้องใช้เหรียญ 2,000 เหรียญนะ ในการแลก เดี๋ยวเรามาดูในตลาดกันครับ Bloody B L O D Y C ปั๊บ มันคือสิ่งนี้ครับ ตัวนี้แหละ Bloody Coin จะไปลงดันหาเองก็ได้ หรือในตลาดก็มีคนมาขายมากมาย จะเห็นว่ามีหลายราคามากนะครับ ก็ไอเทมก็เหมือนกันนะ ใช้ 2,000 เหรียญ ดังนั้นถ้าซื้อเนี่ยก็คือต้องเหมากันแบบปิดร้านเขากันเลยหลายร้านเลย ขายอยู่เนี่ยที่เซิร์ฟ Chaos ประมาณ 4,000 เซนีต่อเหรียญ จริงๆ พี่ได้ไปเจอที่หน้าดันบางทีก็ถูกกว่านะครับ 4,000 เซนี 1,000 เหรียญก็ 4M 2,000 เหรียญก็ประมาณ 8M เราก็จะสามารถเอามีอุปกรณ์ที่จะไปแลก Noble Cross ได้ ลองมา search ดูมีใครแลก Noble มาขายไหม ไม่มีนะครับ ดังนั้นเราเลยต้องไปแลกเองนะ เมื่อเราได้อุปกรณ์ครบแล้ว เราก็มาเดินทางไปเมืองลูตี้ นะครับ หรือว่าเมืองคริสต์มาสกันดีกว่า ก็มาที่อัลเดบารันแล้วก็คุยกับซานต้าก็จะเดินขึ้นมาได้นะครับ พอเข้ามาในเมืองลูตี้แล้วอยู่ตรงประมาณตรงนี้ครับ ขวาบนตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าตัว dungeon Horror Toy Factory นะครับ ที่เป็น dungeon ระดับสูงเลเวล 140 ถึงจะเข้าไปได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมี NPC อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวที่แลก Noble เนี่ยคือตัวบนนี่ครับ แล้วก็คุยกับเขา นี่ดูตรงนี้นะครับ นี่จะมีแลก Noble Cross อยู่นี่ครับ ตรงนี้ก็มีพ่อค้าขายอยู่เลยนี่แหละฮะ บัตรที่คอย นะครับ ก็มีขายตรงนี้ด้วยนะแต่เช็คราคาในเมืองมาก่อนก็ดีนะครับ จะได้เทียบดูว่าที่ไหนเนี่ยเขาราคาถูกกว่า เพราะว่าใช้เยอะอยู่เหมือนกัน เราจะมาลองประสิทธิภาพของอาวุธกันดูนะครับ แล้วก็ต้องพามาหาที่ที่มีพวก undead หรือพวกผีเยอะๆ ที่หนึ่งที่อยากจะพามาก็คือที่โบสถ์ที่กลาสเฮมนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้น 2 นะครับ ที่มี Dark Priest อยู่ตรงนั้นด้วย เข้าไปกัน มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เดชจะลองใช้ Grand Cross ให้ดูก่อน ว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ต้องมาดู stat กับเลเวลพี่เดชกันหน่อยก็คือตอนนี้พี่เดชเลเวล 101 นะครับ เป็น Archbishop ผ่าน High มาแล้ว แล้วก็มีค่า Int อยู่ที่ 40 บวก 20 แล้วก็มีค่า Luck อยู่ที่ 40 บวก 7 นะครับ โอเค ตอนนี้ใส่ Grand Cross เนี่ยครับจะเห็น turn undead ติดเห็นไหมครับ แต่ว่าตัวแรดเนี่ยเลือดมันน้อย เราต้องลองกับ Dark Priest ถึงจะเห็นชัด ปุ๊บเปี้ยง 7,900 เห็นไหมครับ อันนี้คือ turn ติด เราจะเห็น damage ที่ค่อนข้างโดด แบบว่าตัวเลขเยอะกว่า damage ที่เราทำได้ แล้วเวลา turn undead ติดมันจะมีรูปกางเขนขึ้น แต่สังเกตเมื่อกี้มี turn undead ติด แต่ว่า หมายถึงว่า skill ติดแต่ turn ไม่ติด เวลามีการเขียนขึ้นมีตัวหนังสือขึ้นก็คือ skill turn undead เนี่ยมันได้ติดออกมาแล้ว แต่ว่าจะ turn ติดหรือไม่ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่ง เฮ้ย เราเจอ Dark Priest ตัวใหญ่ เนี่ย turn undead ติด 84,600 นะครับ ก็กรณีนี้ แบบนี้นะครับ ก็คือต้องลุ้น 2 เด้งอย่างที่บอก ลุ้นให้มันออกมาก่อน ติด turn undead แล้วก็พอ turn แล้วต้องมาลุ้นอีกว่าติดหรือไม่ อันนี้เราใช้ Grand Cross ซึ่งก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่า Noble มันก็จะดีกว่าทั้ง Damage ทั้งค่า Mat Attack โอกาสการติดอะไรพวกนี้ดีกว่ามาก ดังนั้นก็อาจจะใช้ Grand Cross ก่อน แล้วก็เก็บเงิน ซื้อ Grand Cross Rule มาก่อน เก็บเงินเพื่อที่จะเอาไปซื้อ Bloody Coin แล้วก็ค่อยเอาไปแลก ก็ดีเหมือนกัน นี่ครับ 13,000 อย่างเงี้ย ถ้าเห็น damage แบบเนี้ย อย่างเงี้ยคือ turn ติด หมายถึงว่า skill turn ออกมาแล้ว แล้วก็ turn ติดด้วยนะครับ มันต้อง2เด้ง นี่ 17,000 อย่างเงี้ยครับ ติด turn undead แล้วก็ turn ติด มันมี2 step เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็น noble บ้าง ตอนนี้ใช้ noble แล้วนะครับ stat เหมือนเดิม เลเวลอะไรเหมือนเดิม 15,000 17,000 คือ damage ที่ขึ้นเวลา monster ตายเนี่ย มันจะไม่เกี่ยวกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกับถ้า turn ติดแล้วมันติดเนี่ย มันจะจัดการให้ monster นั้นน่ะเลือดหมดนะครับ คือ damage ยังไงมันก็สูง แต่ว่าโอกาสที่มันจะ ติด skill แล้วจะ turn ติด ก็จะสูงกว่าสำหรับ Noble Cross ดีกว่า Grand Cross ติดเลย อะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากอันนี้ด้วยนะ คือ Attack Speed ความเร็วในการโจมตีของเรา ถ้าเราโจมตีได้เร็ว ใน 1 วินาทีเนี่ย ตีได้บ่อยๆ ทุกอย่างมันก็จะยิ่งแบบโอกาสมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าเราตีบ่อยแล้วก็มีโอกาสติด skill เยอะ ก็มีโอกาส turn ติดมากขึ้นไปด้วย แต่ถ้าเราตีช้า ก็อาจจะ ใช้เวลานาน ไล่ skill ขึ้นมาแล้วถ้า stat เราเนี่ยไม่ค่อยสูงเลเวลเราน้อย เราใช้ตั้งแต่เลเวล50 60ค่า INT ค่า LUK เราน้อย โอกาสในการติดมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ โอเค เราจะไปลองให้ดูอีกที่หนึ่งครับ ไปตี Ancient Mummy กัน ที่ Nightmare Pyramid ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้า Nightmare Pyramid แล้วนะครับ คุยกับแมว จ่าย 5,000 ไป ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้ว ชั้น 2 Nightmare Pyramid มาตามหา Ancient Mummy กัน เราจะ test กับ Grand Cross ก่อนนะครับ Ancient Mummy จะค่อนข้างมีเลือดเยอะ ดังนั้นถ้า turn ไม่ติดเนี่ย เราอาจจะเห็น skill turn undead ออกมาแล้ว turn มันไม่ติด ก็ต้องตีมันต่อไปครับ จนกว่าจะโค่นมันได้ ซึ่งจะนานมาก ถ้าต้องตีเต็มๆนะ เจอแล้ว นะครับ turn ออกไปแล้ว ไม่ติด turn ออกไปแล้ว ไม่ติด turn ออกไปแล้ว ไม่ติด ติดแล้วเห็นไหมครับ จะเห็นว่าพอเรามาตี monster ที่เลือดเยอะๆเนี่ย จะมีโอกาสได้เห็น skill turn undead เนี่ยมันติดออกมา แต่ turn ไม่ติด นะครับ บางทีอาจจะฟังแล้วงงหน่อยนะว่า เอ๊ะ turn ติดหรือ turn ไม่ติด อย่าลืมนะครับ 2 step ได้เร็ว อันนี้ใช้ Grand Cross นะครับ เนี่ยมีการเขียนขึ้นคือติดหน้า140,000อย่างเงี้ย พอ turn ติดก็คือ damage ก็จะขึ้นตามเลือดมาเลย เลือดมันเยอะ อีกสักตัวลองอีกสักตัวหนึ่งกับ Grand Cross นี่โชคดีมากครับ แป๊บเดียวติดเลย นี่คือเราใช้ Grand Cross นะ เห็นไหมว่าคือ Grand Cross ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี ถ้า level stat เราสูงพอโอกาสติดมันก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้ Noble กันบ้าง เป็นสุดยอดคาถา ศักดิ์สิทธิ์ของเรา ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Noble Cross แล้ว นี่ครับ น่าจะเห็นว่า damage เนี่ยมันก็จะในการตีของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นเพราะว่าตัว Noble เนี่ยมีพลังโจมตีที่สูงกว่า ลองอีกสักตัว นี่ครับ140,000ติดแล้ว ติด turn undead แล้วก็ turn ติดด้วย ตีระเบิดกันด้วย จะเห็นนะครับว่าการที่จะใช้คาถา Noble หรือว่าคาถา Grand Cross ให้มีประสิทธิภาพ นอกจากเลเวลและค่า stat ของตัวเราเนี่ยจะสำคัญแล้ว ความเร็วในการโจมตีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญจริงๆ ดังนั้นก็เหมาะมากครับกับ Priest บู Archbishop บูที่มีความเร็วในการโจมตีสูง ยิ่งถ้าได้ ASPD 193 แล้วก็สนุกสนานแน่นอนครับ ในคลิปนี้ก็ได้มา review Noble Cross Grand Cross อาวุธคู่ใจของ Priest บูอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่าควรจะมีไว้ใช้งานสักชิ้นหนึ่งนะครับ ก็สนุกดี โดยเฉพาะสายตีเร็วๆเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ